เอาครับทางด้านอบจเมืองกับ กับโรงเรียนบ้านท่าเรือครับ
ไม่เท่ากัน เฮ้ยดูน้องทำมันด้วยกูดิ ลูกพี่ยังสนใจหน่อยได้ไหม
ครับก็ ทางด้าน
พี่เลี้ยงวันนี้ไม่มีอารมณ์ครับ
แดงจาก
ฮะ
โรงเรียนอบจเมืองภูเก็ตครับ
เดี๋ยวเข้าไปรำด้านนั่นบนตอนกลับ รำคำนี้นะ